สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกหนึ่งครั้งกับการถักลายเพื่อประกอบเป็นลายเชิงของผ้า หรือว่าเราจะเรียกว่าลายริมก็ได้นะคะ เอาไว้สำหรับทำริมของของผ้าของของการถักเสื้อ หรือถักอื่นๆที่จะต้องอาศัยการทำริมของผ้านะคะ อันนี้เริ่มกันเลยนะคะ ในแถวแรกก็จะเป็นการถักโซ่ทั้งหมด ยี่สิบ โซ่ค่ะ แล้วได้ ยี่สิบ แล้วนะคะ เราก็จะถัก X ลงไปย้อนมาหนึ่งย้อนมาหนึ่งโซ่นะคะ ถัก X ลงไปหนึ่งโซ่ อันนี้ก็จะดูเป็นเป็นการถักของมือข้างซ้ายนะคะแพท pattern ก็จะเป็นของมือซ้ายโซ่แล้วนะคะ เป็น X แล้วนับไปอีก เป็นโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งแล้วก็ข้ามมาหนึ่งโซ่ แล้วก็มาลงโซ่ที่สองเป็น X แล้วก็โซ่หนึ่งข้ามมาหนึ่งโซ่ แล้วก็ลงเป็น X ทำแบบนี้จนสุดเส้นนี้เลย ก็จะได้ทั้งหมด สิบ X แถวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซ่หนึ่งโซ่ หันกลับมาแล้วก็เป็น X อีกหนึ่ง X พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเพื่อที่จะทำลาย F นะคะ นับช่องนี้เป็นหนึ่งแล้วก็ต่อไปเป็นโซ่ที่สอง แล้วก็เป็นโซ่ที่สามตรงนี้เป็นโซ่ที่สาม เราก็จะทำเป็นลาย F สองตัวในช่องเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นเราจะเรียกว่า เอฟ วี ก็ได้นะคะ เป็น สองตัวโซ่เดียวกัน แล้วก็ถักโซ่ไปอีกสามโซ่หนึ่งสองสามลง X ในช่องสุดท้าย ในโซ่สุดท้ายของช่องที่เราลง F เมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นลาย X ลงไปเลย เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม นับไปอีกสามช่องเป็นหนึ่งเป็นสองแล้วก็เป็นสามลงเป็นลาย F ตัวที่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักโซ่อีกสามโซ่ แล้วก็ลง X ในช่องเดียวกันอีกหนึ่งครั้ง ถักต่อไปเลยนะคะ ต่อเส้นนี้ไปได้เลย ในตัวสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ลายเชิง หรือเราจะเป็นลายประกอบเอาไว้เพื่อประกอบลายนะคะ เป็นเริงเป็นสาบเป็นเป็นระบายหรืออะไรก็ได้สำหรับที่เราจะถักในในชิ้นงานต่างๆนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ